เข้ามากลางเกมเลย แต่ละตัว
เออดูกา
เดี๋ยว
อุ้ยเนี่ยอะไร
skill แท็บเราใหญ่ขึ้นนี่หว่าเหี้ย
ใช่เหรอ มึงต้องดูอีบิกิตไอ้เหี้ยบิกิตตัวโคตรใหญ่อ่ะ อุ๊ยสวยเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยนาที ไอ้บิวดึงไม่โดน
โอ้ยิงไม่ได้ นึกว่าแต่มันจะกระโดดไปถึงนะ มันจะไม่มากลางกันเลยเหรอวะไปเลยก็ได้ปะ
เอานี่ไงมาละ เรียบร้อยโดนแฮกแห้ง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
21 คิว เหี้ย เฮ้ย ช็อตไหนวะไอ้เหี้ย
เออคนเป็นน้ำเหรอ
เออ แล้วมันก็มีเกรดหมดด้วยนะโคตรแย่ ไปมึงไหนปิดม่านกัน กดโหมดนี้ต่อไหมหรือว่าเราจะไปโหมดธรรมดา
ได้หมดเลย
งั้นก็ โหมดนี้ต่อ หรือเราจะไปลงแรงดีแล้วก็เห็นในวิวโดนด่า
หืม
อาจจะไม่โดนเราจะโดนแทน
ไอวิวโดนทุกรอบอะลงแรงเนี่ย
นี่ไม่เคยโดนเลยเพราะว่าไม่เล่น
มันมีโหมดใหม่มาเจ
โหมดทุเรศไอ้เหี้ย
โหมดอะไรวะ
โหมดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
หมดเถื่อน
เออแม่ง skill ตัวละครมั่วตัวไปหมดเลยแม่งเฮ้ยมึงลองเล่นมาบูก้ายังวิว
ยังอยู่เพิ่งมาเล่นไม่ให้เหรอ
ตัวโคตรเล็กอะไอ้เหี้ย
พูดทำไมแม็กคีหน้าเป็นเงี้ย
เชี่ย
มันเป็นทุกตัวไอ้มิก
ไงหมอกะ
ไอ้วิวมึงลองกดเออนั่นแหละกดมาเลย
ทำไมในรูปตัวมันยังใหญ่เหมือนเดิมอะ
เอาเดี๋ยวมึงเจอในเกมจะรู้
เดี๋ยวรู้
กูไม่อยากเห็นแม็กคีเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ทำไมอะมึง
เดี๋ยว
ไหนบอกเอ้าทำไมมันเหลือตัวแค่เนี้ย
เอา เนี่ยแหละไอ้เหี้ยหมดปัญญาอ่อน
แล้วทำไมกูยังปกติอ่ะ
ไอ้สัส
หน้ากูปกติ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ดีดิไม่ยิงหัวไม่ได้อะยิงหัวยาก เวลครับ
ไอ้มิกอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ดูหน้ามึงสิ เอ้ยไอ้มิกมานี่มานี่มานี่ไม่รู้ดิ
คุณไม่รู้จักสายล้วงซะแล้ว
มันยิงหัวได้หรือเปล่า
เนี่ยตัวล้วงของแท้
โห
น่ะมันขึ้นสัญลักษณ์อะ
สี่ทีมแรงอ่ะ
เอาผมขึ้นทีพี่ชาย
มาลองดู นั่นแหละขึ้นไปโคตรสูงเลย
มันไม่เห็นกูด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ได้แค่นี้แหละพี่
หลบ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 เฮ้ย
ไอ้ View boy เหี้ย
ไอ้โดนตี
ลิจี้มาแรงเลยอะ
โอ้โห ตัวอะไรจี
ไอซิม
อ๋อไอ
โอ้แล้วเลือดมีแค่
ไอลูกมันอะ
เลือดไม่มีแค่175ว่าอย่างไรโคตรบางเลย
โอ้ ว่ามันถอยหลังงั้นน่ะ
ไม่รู้ดิ
บอกเลยซ่อนอย่างเนียนอะ
อู้อู้อู้ ไอ้เหี้ยมึงมารับ damage ดิไอ้เหี้ยมาอูก้า
<laughs> ซ่อนโคตรเนียนเลย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหตัวมึงอยู่นู่นไอ้เหี้ย
โอ้เต็มเลยคนเต็มเลย ว้าว
มันเห็นมึงไหมน่ะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยไม่เห็น
ฟังแค่แข่งไหนวะ
ไอ้วิวอยู่ไหนวะออกมายัง
ออกมาแล้ว
ไหนไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหตัวเล็กๆนี่มันแม้แต่เห็นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ เดี๋ยว
กูไม่ได้เข้าไปด้วยทีเนี่ย
มึงดูดิมึงดูมันขี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเหี้ยมังกรมีตายสัส
กดก็ตั้งแบบ
สู้ๆนะเพื่อนเฮ้ย
อะไรอ่ะคือพีเรน RGB เหี้ยคนเหี้ยเลย อ้าวไม่นะยิงไม่ทัน
<laughs> ประเด็นคือ เดินเมอร์ซี่ยิงตาย
อุ้ย
สู้ๆนะเพื่อนๆเราไป
มาวูก้ามันตัวเดียวเลยเนี่ย
มึงมาอูก้าจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเอาไว้ซ่อนเว้ยมันเอาไว้ซ่อน
โห
ขนาดเมอร์ซี่ยังไม่เห็นเราเลย แม่สงสารนี่
เสียงเหี้ยอะไรยำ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 เมื่อกี้วะ
เสียง skill มึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยเขามาเปลี่ยนเสียงภาคด้วยไอ้เหี้ย วิวไอ้สัสมึงโดนจีอยู่ข้างบนเนี่ย
มังกรกูเสียงน่ารักจัดเลย
เมากาไปยืนเลงกู
ขึ้นไปขึ้นไปวิวไอ้วิวขึ้นไป
ดูมันขี้ดิธนูไม่คน
ยำยำยำโอ้โห
นี่ยำยำยำอันตีฮันโซ
โอ้โห
อันตีฮันโซแม่งยิงใส่หน้ากูแม่งยำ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 เมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับผม
ใครอยู่นั่นอ่ะอ้าว
อุ้ยเหี้ยเมอร์ซี่มาจากไหน
เฮ้ย ดึงไหมเออหูกูโดนเลย
ชอบเวลาชิ่งฮันโซมากเลยรู้สึกดีอ่ะรู้สึกเหมือนได้เล่นแบบฮันโซเวอร์ชันเก่าอ่ะ
อ๋อไอ้ดำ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 อะนะ
ไม่ใช่
กูตาย
เฮ้ย
สวยจัด
ไอ้เหี้ยแกงก็กินชุดว่ายน้ำไปสัตว์
เพื่ออะไรอ่ะ
จะตายซิมเมทรา
เฮ้ยเหี้ยมาก้ามันภาพมีคน
โอ้ย
ไอ้ มาก้าโอ้ยเหี้ยแม่งมีคนเร็วเลยแต่ เฮ้ยกูมี ulti กูมี ulti
ยำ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 
กูมี ulti กูมี ulti ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โห
ใครวะยิง
โอ้โห
เฮีย
โอ้เหี้ยแบบ
เมาค่าใส่จิ๋ววุยหุยอะ
เฮ้ยฮิวให้ได้
ไอ้แล้วเสียงก็เล็กด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชูไม่เห็นผมเหรอตัวใหญ่จะตาย
เออ เอ้ยเอ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
มีวิกฤตเดิน
ไอ้เบี้ย
ช่วย รอด้วย
เฮ้ย อุ้ยตัวใหญ่จังเว้ย
เตือนหัวแล้วไม่กินแม่งตัวใหญ่
เฮ้ย โคตรชอบเมากาเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ย ตัวแม่ง
ตัวอื่นมันดูไม่เปลี่ยนเยอะเนาะ
เฮ้ยอยากลองจังเลยนี่
โอ้ยทูบิยอนกูมีตาเดียวไอ้สัตว์
ป้อมเดินได้
ไอ้ป้อมมันตั้งบนหัวไงมึง
โคตรที่
มันปรับแค่ตัวที่ได้สติกเกอร์เปล่า
น่าใช่
จะสู้จริงเหรอไอหนูเวน
โอ้ย
อะไรเนี่ย
อยู่ข้างในนั้นนะมึง
เกลียดไอ้ป้อมสไปเดอร์แมนมากเลย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย skill spacebar ของไอ้เหมยคืออะไร ไอ้เหี้ยทุเรศที่หายเลย ไอ้วิวอยู่ไหนเนี่ยวิว
นะ มีอันเดียว
เออเวียนเดียว อุ้ย
ลิสาก็ลิสาเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยบิกิตโคตรเถื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกตว่าไอ้เหี้ยนี่ก็มีตา
มันก็มีตาหมดเลย
เออรถมีตาเหี้ย payload มีตาไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออ payload มีตา กูอยากพูดจีเจ๋าอ่ะ
ขอแท่นหน่อยดิ
ที่เพโหลดมีตาอยู่
อยากได้แท่น
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเฟสไอวีนบ๊อบไอ้สัตว์เอ้ย
อืมบอกตาย มึงจะเกี่ยวกูโดนอีกเนาะ
สวย
ดีครับ
ไม่ขึ้นไม่ได้หรอกไม่ขึ้นไม่ได้
เอาพัตกรเดินติด
มันน็อก
โอ้ไม่ถึง บายบายเพื่อน
เอา
ว้า
ลาวา
เงียบทำไมอ่ะไม่ปากเหรอ
เมมอยู่
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหมันมาข้างหลัง
เสียงวัดยาโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
อือหือ
อ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะ กูมี skill ใหม่
คือ
กด control กูดิ่งลงช่วยกูด้วย
เฮ้ยมันเล่นเงียบกันอย่างเลยอ่ะ
ใส่จริงจังจริงจังเกมมิ่ง
จริงจังที่อะไรหมดปัญญาอ่อนที่ไหนเลย
อยู่ฟาร่าอยู่ ฟาร่า skill โคตรเหี้ยมีดิ่งลงด้วย มีพุ่งลงเฉยเลย
เหี้ย เย็บ
มึงดูหน้าดิ
หมาเทพวิกฤตไอ้เหี้ยวิกฤตตัวใหญ่เลย
โอ้โหผมไม่ฟาก็ตกอะมึงดูเอาอะ
หาคนแก่ไอ้เหี้ย
ลองตัวอะไรดีวะ เฮ้ย เทเซอร์
นี่หว่า
เหี้ยมอยล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะมันมี
เยสนี่เท่ขึ้นจังวะ แบบ
ไอเจกูเป็นสุดยอดฮิวแน่ทีเนี้ยมึงดู นี่ ฉีด damage ได้ไอ้กูแบบนี้ได้
ย้อนกลับมันเป็นภาพฟิล์มด้วยอ่ะโคตรเท่เลย
เจโก
ฮะ
ย้อนกลับของ ทรีเซอร์
เหมือนมันสุ่มนะ
มันเป็นภาพฟิล์มอ่ะ โอ้ยิงช้าด้วยเดี๋ยว
ใช่เหรอ
โคตรเท่เลยย้อนกลับแล้วยิงทีละ
เจ
มันยิงทีเดียว
นัด
มึงไม่ต้องกลัวมึงจะตายอ่ะมึงดูดิ
ปิดอะ
อ้าวกูหลุด
เนาะ
ไอ้เหี้ยเออ
ใช่เหรอ บางบทกับบางบท
ไอ้วิกฤตตัวปลอม skin เดียวกันด้วย ไอ้ขี้ก๊อป คนเป็นตัวจริง
ต่อยแม่งเลยข้างบนมีฮิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแปะระเบิดไม่ได้ไปโดนแฮก
ใช่จริง แต่ไม่ถึงด้วย
อ้าวเรียบร้อยสไลด์เนี่ย มันยิงช้าขนาดนั้นเลยเหรอวิว
เอาลองดูนะ
อยากเห็นอ่ะวิวอยู่ไหน
เอ้ยบางทีมันก็ยิงเร็วบางทีมันก็ยิงช้ามันสุ่ม
ไหนยิงดิ
ทำไม
อุ้ย
ฟอร์มมึงฟ้าวะอ๋อนี่ไง
ไม่โดนด้วย
ตายนะเว้ย
ไม่ตายหรอก
ได้ฮันโซด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหเพลงแม่งโคตร เพลงโคตรเหี้ยเลย
อู้อู้อู้ อู้อู้
แต่จริงอยู่แป๊บเดียวเองอะ
อ้ายิงแล้ว
ไม่หลับ บิน
บอกแล้วหลับแล้วบิน
แมปแม่งโคตรแย่
แอะ
โอ้ย
ไม่แค่อะไรกูเนี่ย
ตายจะตายจะตายจะตาย
โอ้ยิงสไนไม่โดน
คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลย
นี่ชุกว่ะ วิวมึงซูมโดนไหมเนี่ย
โดนแค่รอบเดียว
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเจ
เนี่ย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
แต่แบบ
ตีคอเลยเพื่อน ลอยได้เพื่อนลอยได้
สไปเดอร์แมน <laughs>
เหี้ย
มึงทำได้ยังไงอ่ะ
พลังพิเศษไง
มันลอยได้จริงเหรอวะมันไปไหนแล้ววะ
อะไร
โอ้ยติดคอเลย
ไหนบินดิบินดิบินดิ
เอาไม่คนไหนดู
ไปแล้ว
เล่นคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยฆาตกรบินได้
<laughs> อิทธิฤทธิ์
อย่างนี้ พาบิณฑบาตของแท้
<laughs>
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยตายแม่งหมดเลย
เดี๋ยวพู
ขึ้นได้ไหม ยังอยู่
ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปามีดหนี โอ้ตายแล้วอะ อยู่ดีก็กลายเป็นมินาโตะเฉยเลย ของจริงฟิลได้จัด นี่สายฟ้า ดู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 ปุ๊บนี่ แต่ยิงไม่โดนเลย นี่บอกก้า หนีก่อนแล้วหนึ่ง สู้ได้โชว์อ่ะอ้าว แล้วนี่ไปครับ เฮ้ย มีต้นกล้วยได้อย่างเท่เลยว่ะ บอกเลยนี่ไม่ใช่เกมโหเสียงเกมดังจัดแป๊บนึงนะ รอให้หายก่อน โอเค นี่มันไม่ใช่เกม Overwatch ที่เรารู้จัก <laughs> เอาจริงมันเป็นกิจกรรมน่าจะเป็นของ April Fool Day ใช่ไหมแต่นี่วันที่3วันที่2อะ เฮ้ย มันมาย้อนหลังเหรอหรือว่าแบบสัปดาห์นี้เขาจะให้ เรื่องนี้ไปเลยวะอันนี้ก็ดีนะมันดีอะ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็เป็นว่าแบบ อาจให้ดูคร่าวๆน่าจะไม่ได้ทุกตัวหรอกเพราะผมไม่ได้เล่นทุกตัวเลยขนาดนั้นไอ้พวกแบบ แม็กคีแบบแคสซิดี้อย่างเงี้ยเกนจิเงี้ยผมไม่ได้เล่นไง
อ่าฮ่าฮ่า
แต่ก็ได้แบบยินมาว่ามันก็เกรียนดีโอเคครับผมขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับ ที่มาดูถึงจุดๆนี้ ไอ้กูว่าคุณนะ โอเคว่าไปละเจอกัน